โครงการพัฒนาลุ่มแม่น้ำป่าสัก จังหวัดลพบุรี ความเป็นมาของโครงการเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ตั้งอยู่ณบ้านหนองบัว อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี เป็นเขื่อนดินที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ซึ่งแม่น้ำป่าสักมีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 13 ของจำนวน 25 ลุ่มแม่น้ำของประเทศไทย เป็นพื้นที่ลุ่มแม่น้ำประมาณ 14,520 ตารางกิโลเมตร มีลักษณะเป็นลุ่มแม่น้ำแคบเรียวยาว แหล่งต้นน้ำจังหวัดเลย ลำน้ำมีความเรียวยาวประมาณ 513 กิโลเมตร ไหลผ่านจังหวัดเพชรบุรี ลพบุรี สระบุรี และมาบรรจบกันที่แม่น้ำเจ้าพระยาทีหลังที่จังหวัดนครศรีอยุธยา มีปริมาณท่าน้ำเฉลี่ย 2,400 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี ประโยชน์ของโครงการ 1. เป็นแหล่งน้ำถาวรเพื่ออุปโภคบริโภคสำหรับชุมชนต่างๆ ในจังหวัดลพบุรีและสระบุรี 2. เป็นแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรถาวร เพื่อพื้นที่ชลประทานที่จะเกิดขึ้นใหม่ๆในจังหวัดลพบุรี และสระบุรี จำนวน 174,500 ไร่ 3. เป็นแหล่งน้ำเสริมสำหรับพื้นที่โครงการชลประทานเดิมในทุ่งเจ้าพระยาฝั่งตะวันออกตอนล่างประมาณ 2,200,000 ไร่ 4. ช่วยบรรเทาอุทกภัยแก่พื้นที่สองฝั่งแม่น้ำป่าสัก จังหวัดลพบุรี และเขตจังหวัดสระบุรี และยังช่วยมีผลบรรเทาผลอุทกภัยในพื้นที่ตอนล่างลงไปอีกด้วย 5. เป็นแหล่งน้ำเพื่อการอุตสาหกรรมในจังหวัดลพบุรีและสระบุรี 6. เป็นอ่างเก็บน้ำที่จะกลายเป็นแหล่งประมงน้ำจืดขนาดใหญ่ 7. เป็นแหล่งน้ำเสริมเพื่อแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคในเขตกรุงเทพมหานคร 8. เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ 9. เพื่อช่วยเศรษฐกิจของจังหวัดลพบุรีและสระบุรีดีขึ้น วัตถุประสงค์ของโครงการนะครับ เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำที่ใช้ในการเกษตร การอุปโภค บริโภค และการขาดแคลนน้ำสนับสนุนการพัฒนาด้านอื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฤดูแล้งที่เป็นประจำทุกปี บรรเทาปัญหาการเกิดอุทกภัย ในแม่น้ำป่าสักและแม่น้ำลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่าง ที่ตั้งโครงการนะครับ อยู่ที่ตำบลหนองบัว อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี